อยากจะขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยได้แสดงความหวงแหนในเรื่องของอธิปไตยในเรื่องของดินแดนของเรานะครับการแสดงออกในการที่จะปกป้องผืนแผ่นดินไทยนั้นนะครับเป็นสิ่งที่มีความหมายมีความสำคัญนะครับไม่เพียงเฉพาะในแง่ของการที่จะย้ำเตือนนะครับให้ผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเองหรือพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วไปนะครับได้เห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้พร้อมๆกันไปนั้นก็ต้องบอกครับว่าการเคลื่อนไหวต่างๆนั้นก็อยู่ในสายตาของชาวโลกและองค์กรระหว่างประเทศนะครับซึ่งก็มีส่วนช่วยทำให้เกิดความเข้าใจว่ามุมมองของพี่น้องประชาชนคนไทยและประเทศไทยต่อปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ผมคิดว่าทำให้การประชุมของคณะกรรมการมรดกโลกในปีนี้จึงต้องตัดสินใจในการเลื่อนการพิจารณาข้อเสนอของทางกัมพูชาในการที่จะมีการจัดทำแผนบริหารในเรื่องของพื้นที่รอบๆปราสาทพระวิหารนะครับตามแนวทางของการบริหารจัดการสิ่งที่เป็นมรดกโลก แต่ผมอยากจะเริ่มต้นอย่างนี้ครับเพราะว่าแม้ว่าเราสามารถที่จะทำให้คณะกรรมการมรดกโลกรับฟังความเห็นของเราในการเลื่อนการพิจารณาเรื่องนี้ออกไปหนึ่งปีเนี่ย แต่ก็ยังมีความสับสนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบางครั้งความสับสนนั้นก็ทำนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งกันภายในประเทศเองนะครับที่ผมไม่สบายใจด้วยก็คือว่า บางทีก็นำไปสู่การกล่าวหากันไปกันมานะครับแล้วก็การขัดแย้งกันเองหรือการมา พูดจาแสดงความคิดเห็นกันในที่ขัดแย้งกันนะครับกันเองในฝ่ายเราเนี่ย นะครับก็จะไปเป็นประโยชน์กับทางฝ่ายกัมพูชานะครับเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรเนี่ยความจริงผมก็พยายามที่จะได้จัดเวทีให้มีการพูดคุยกันนะครับในลักษณะที่ไม่กระทบกระเทือนการดำเนินการของรัฐบาลในการที่จะปกป้องอธิปไตยและก็ดินแดนของเรา คงต้องเริ่มต้นอย่างนี้แหละครับว่าเรื่องนี้ความจริงแล้วเนี่ยก็เป็นปัญหามาอย่างรุนแรงในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สืบเนื่องมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ครับหลายสิบปีเลยก็คือ วันที่มีการนำเรื่องนี้ขึ้นไปสู่ศาลโลกนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า ในขณะนั้นแหละครับก็เป็นเรื่องที่ทางข้อขัดแย้งนี้เนี่ยทางกัมพูชาเนี่ยไปร้องให้ศาลโลกเนี่ยชี้ว่าปราสาทพระวิหารนะครับรวมทั้ง เรื่องของการใช้แผนที่และมีเขตแดนนะครับ ซึ่งทางฝรั่งเศสเนี่ยได้จัดทำขึ้นนะครับว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับแผนที่ถูกต้องและก็ชี้ให้ปราสาทเนี่ยเป็นของทางกัมพูชา ไทยก็ต่อสู้ครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องยึดถือในการกำหนดเขตแดนเนี่ยก็คือสันปันน้ำตามสนธิสัญญาที่ไทยได้ทำไว้กับฝรั่งเศส ส่วนตัวแผนที่นั้นเนี่ยครับไทยก็ได้ต่อสู้มาตลอดว่าไม่ได้เป็นแผนที่ซึ่ง ได้รับการยอมรับว่าเป็นผลงานนะครับได้รับการรับรองโดยคณะกรรมาธิการร่วมซึ่งจัดตั้งขึ้นตามสนธิสัญญานะครับในที่สุดเนี่ยครับศาลโลกเนี่ยพิพากษาเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตัวปราสาทพระวิหาร ว่าอยู่ในดินแดนของกัมพูชา แต่ว่าไม่ได้ชี้นะครับว่าเขตแดนอยู่ตรงไหนและก็ไม่ได้ชี้ว่าแผนที่ที่ทางกัมพูชาอ้างแนบท้ายคำฟ้องไปนั้นเนี่ยเป็นแผนที่ที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นจุดยืนของรัฐบาลไทยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดยืนของผมมาตั้งแต่ช่วงที่ทำหน้าที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านจนถึงปัจจุบันเนี่ย จึงยึดหลักอยู่ตรงนี้ครับว่าสำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยเราถือว่าเขตแดนเนี่ยถูกกำหนดโดยสนธิสัญญานะครับซึ่งก็คือสันปันน้ำสันปันน้ำนั้นพูดตามความเป็นจริงก็คือจุดที่เราสามารถที่จะไปแบ่งแยกได้นะครับโดยการว่าฝนตกลงมาหรือหยดน้ำลงไปเนี่ย ถ้าไหลไปทางทิศไหนนะครับก็เป็นของฝ่ายนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็คือพูดง่ายๆเหมือนกับเป็นจุดสูงสุดแหละครับเป็นสันเขาหรือ จุดที่สูงสุดนะครับในพื้นที่บริเวณนั้น ส่วนแผนที่เนี่ยที่มีการจัดทำเนี่ยก็เป็นเพียงวิธีการในการที่จะค้นพบนะครับแล้วก็นำมาแปลงลงไปสู่กระดาษนั่นเองว่าสันปันน้ำนั้นอยู่ตรงไหนเราก็ไม่ได้ยอมรับครับว่าแผนที่ที่จัดทำโดยฝรั่งเศสในขณะนั้นเนี่ยเป็นแผนที่ที่ถูกต้องและกำหนดเขตแดน ซึ่งปัญหานี้ก็คาราคาซังมาสืบเนื่องมาจากคำพิพากษาของศาลโลกว่าที่สุดแล้วเนี่ยจะตกลงกันว่าเขตแดนอยู่ตรงไหนอย่างไรกัมพูชาก็พยายามที่จะยึดถือมาตลอดว่าแผนที่นี้นะครับเป็นตัวกำหนดเขตแดนส่วนทางฝ่ายไทยนั้นก็ถือว่าต้องยึดตามสนธิสัญญาเป็นหลัก หลังจากคำพิพากษาศาลโลกนะครับซึ่งไทยก็สงวนสิทธิ์ว่าหากวันข้างหน้าเนี่ยมีข้อมูลอะไรที่บ่งบอกถึงความคลาดเคลื่อนของคำพิพากษาก็สงวนสิทธิ์ที่จะขึ้นไปโต้แย้งใหม่เนี่ย พื้นที่ในบริเวณนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหามากนักในช่วงแรกครับ ไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะว่าการ เหตุการณ์ในกัมพูชาเองครับไม่สงบมีการสู้รบมีการเข้าไปยึดครองของเขมรหลายฝ่ายที่ก็ต่อสู้แล้วก็ลุกล้ำกันเข้ามานะครับข้ามเขตแดนกันไปกันมาอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งประมาณช่วง สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆเป็นต้นมาเนี่ยครับ ที่เหตุการณ์ในกัมพูชาเนี่ยสงบลง หลังจากนั้นเนี่ยครับก็มีความพยายามในการที่จะเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่งหรือจากทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้าไปเยี่ยมชมปราสาทพระวิหารได้ ก็เกิดปัญหาตรงที่ว่าการจัดทำหลักเขตแดนหรือ มุมมองของเขตแดนของสองประเทศเนี่ยไม่ตรงกัน นะครับก็จึงมีการจัดทำสิ่งที่เรียกว่าบันทึกความเข้าใจขึ้นหรือ เอ็ม โอ ยู เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู นี้ก็มีหลักง่ายๆครับว่า จะต้องเอา ปัญหาข้อขัดแย้งทั้งหมดเนี่ยไปดำเนินการในการจัดทำหลักเขตแดนผ่านคณะกรรมาธิการร่วม นะครับโดยก็ได้มีการบ่งบอกลงไปครับว่าเราจะยึดถืออะไรเป็นหลักก็จะเป็นหนึ่งเรื่องของตัวสนธิสัญญา สองบรรดาแผนที่ซึ่งเป็นแผนที่ที่จัดทำและเป็นผลงานของคณะกรรมาธิการร่วมนะครับแล้วก็เอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยยืนยันกันว่าในระหว่างที่ยังไม่สามารถที่จะมาจัดทำหลักเขตแดนตามเจตนารมณ์ตรงนี้ได้เนี่ย ก็ต้องไม่มีการเข้าไปดำเนินการในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ต่างๆที่เป็นปัญหาอยู่นะครับ เอ่อเมื่อมีข้อตกลงเช่นนี้เนี่ยครับ ผมอยากจะย้ำนะครับว่า ก็มีการพยายามที่จะปฏิบัติกันมา แต่ก็ปรากฏว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยหลายครั้งก็มีการละเมิดข้อตกลงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่ามีความพยายามในการที่จะเข้ามาจัดตั้งชุมชนนะครับหรือการขายของค้าขายกัน ซึ่งรัฐบาลไทยก็ต้องมีหน้าที่ในการทำการประท้วงโดยอาศัยข้อตกลงฉบับดังกล่าวนะครับ พร้อมๆกันไปนั้นคณะกรรมาธิการ เขตแดนเนี่ยครับ เจ บี ซี เนี่ยก็จะต้องมาดำเนินการในการจัดทำหลักเขตแดน ก็มีการทำงานกันไป แต่ว่าก็มีความคืบหน้าค่อนข้างที่จะช้าและก็น้อยมากนะครับ ทีนี้ปัญหาก็มาเกิดขึ้นในรอบต่อมาเนี่ยครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญก็คือว่าทางกัมพูชาเองก็ใช้วิธีการในการที่จะไปขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นมรดกโลก การไปขอขึ้นทะเบียนนี้เนี่ยนะครับ ผลที่ตามมาก็คือว่าพื้นที่ใดก็ตามซึ่งเป็นมรดกโลกเนี่ยครับ ทางคณะกรรมการมรดกโลกก็จะมากำหนดแนวทางวิธีการในการบริหารจัดการพื้นที่ เพื่อให้เขาเกิดความมั่นใจว่าจะสามารถอนุรักษ์ในเรื่องของเอ่อตัวมรดกโลกนะครับในทางวัฒนธรรม และมีการบริหารจัดการพื้นที่ในลักษณะที่จะไม่ทำให้เกิดความเอ่อเสื่อมโทรมลงไป ซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับว่าการบริหารจัดการพื้นที่นั้นคงจะไม่ทำเฉพาะตัวอาคารหรือจุดที่เป็นมรดกโลก แต่จะต้องมีพื้นที่กันชนพื้นที่บริเวณรอบๆ ซึ่งเขาจะต้องเข้ามาดูแล และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกรณีของปราสาทพระวิหารก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าทางขึ้นไปเนี่ยที่สะดวกที่สุดเนี่ยอย่างไรเสียก็อยู่ในดินแดนของไทย ตรงนี้แหละครับก็เป็นจุดที่ทำให้ รัฐบาลไทยเนี่ยจึงต้องคัดค้านการไปขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ของกัมพูชาฝ่ายเดียว และพยายามที่จะผลักดันให้มีการขึ้นเป็นลักษณะของมรดกโลกที่เป็นมรดกโลกข้ามเขตแดน หรือเป็นมรดกร่วมร่วมกันของสองประเทศ ปัญหาก็ไปเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ วันที่คุณนพดลปัทมะเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ไปดำเนินการออกแถลงการร่วม เสมือนเป็นการยอมรับ ให้ทางกัมพูชาเนี่ยสามารถเดินหน้าในการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกฝ่ายเดียวได้ ตรงนี้แหละครับในช่วงที่ผมเป็นผู้นำฝ่ายค้านก็จึงได้แสดงท่าทีคัดค้านอย่างชัดเจนครับ คัดค้านว่าถ้าไปทำเช่นนั้นเนี่ยจะเป็นปัญหานะครับแล้วก็จะทำไปสู่นำไปสู่การที่กัมพูชาเนี่ย จะเอาแผนที่แผนผังทั้งหลายยื่นเข้าไปนะครับให้ประชาคมระหว่างประเทศหรือองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยรับรอง แม้ว่ายูเนสโกหรือมรดกโลกจะไปบอกว่าการทำเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเขตแดนก็ตาม แต่เราต้องมีบทเรียนจากกรณีของคำพิพากษาของศาลโลกที่มีการอ้างว่าเวลาที่มีการยอมรับเรื่องหนึ่งเรื่องใดแล้วเนี่ยก็อ้างหลักว่ากฎหมายก็มาปิดปากไม่ให้เราไปต่อสู้ได้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยจึงถือว่าเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเสียเปรียบเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่าแม้ว่าตอนหลังเนี่ยเราจะมีการยกเลิกแถลงการร่วม และก็ศาลก็ตัดสินว่าเป็นโมฆะและเราก็แจ้งไปทางกัมพูชาก็ตาม แต่การดำเนินการในขณะนั้นก็เป็นผลให้ทางกรรมการมรดกโลกเนี่ยรับรับรองมติที่กัมพูชาเสนอขึ้นไป นะครับ จากนั้นมาเนี่ยแหละครับก็เป็นปัญหาที่กัมพูชาก็จะต้องไปทำแผนบริหารจัดการที่เป็นรายละเอียดมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ครับก็เป็นจุดที่รัฐบาลนี้เข้ามา แล้วก็พยายามที่จะสกัดกั้นนะครับเพื่อไม่ให้ปัญหานี้มันลุกลามและมากระทบกับเรื่องของเขตแดนของเรานะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปีที่แล้ว เราก็ประสบความสำเร็จนะครับในการที่จะไม่ให้มีการพิจารณาเรื่องนี้แล้วก็เลื่อนมามาเป็นปีนี้ และตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้พยายามพูดหลายโอกาสนะครับแต่หลายคนก็อาจจะลืมไปว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้ไปดำเนินการล็อบบี้ทำความเข้าใจคัดค้านอยู่ตลอดเวลาว่าการเดินหน้าของกัมพูชาการเดินหน้าของกรรมการมรดกโลกเนี่ยมีแต่จะทำให้เกิดความขัดแย้งมีแต่จะทำให้เกิดความรุนแรงและจะนำไปสู่ปัญหาในเชิงข้อกฎหมายนะครับและจะมีผลกระทบกับอธิปไตยของประเทศไทยมาโดยตลอด เราได้ย้ำครับว่าเจตนารมณ์ของมรดกโลกนั้นเนี่ยทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อส่งเสริมสันติภาพ เพื่อส่งเสริมในเรื่องของการเอาวัฒนธรรมเป็นตัวนำในการส่งเสริมสันติภาพแต่ว่านับตั้งแต่ที่กัมพูชาผลักดันเรื่องนี้ขึ้นมาฝ่ายเดียวเนี่ยปรากฏว่าจากเดิมประชาชนทั้งสองฝั่งไปเที่ยวในบริเวณดังกล่าวได้ไม่มีการสู้รบกันกลายเป็นว่าหลังจากนั้นมาคนก็ไปเที่ยวไม่ได้แล้วก็ยังมีการปะทะกันถึงขั้นมีการสูญเสียมาแล้วนะครับ